ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 473 การค้นพบของเจียงจั้น เจินซื่อเฉิงละสายตากลับมาโดยไม่ได้สอบพิรุธใดพร้อมหันไปพูดกับองครักษ์จินอู่ที่กำลังยืนเรียงแถวในขณะนั้นว่าขอให้ทุกคนย้อนนึกดูและบอกออกมาว่าขณะที่ตำหนักตกอยู่ในความมืดมีสิ่งใดต่างไปหรือไม่ต้นแถวจะเป็นคนเริ่มพูดก่อนจำไว้ว่า ขอเพียงแค่รู้ว่าสิ่งนั้นแปลกไปจากเดิมก็บอกออกมาได้เลยต่อให้ความจริงอาจไม่เป็นเช่นนั้นก็ไม่เป็นไร จิงหมิงฮ่องเต้กล่าวเสริมวังไห่สั่งทุกคนให้ทำตามที่ใต้เท้าเจินบอก เมื่อได้รับการอนุญาตจากฮ่องเต้แล้วองครักษ์จินอูคนแรกของแถวก็เริ่มค้นความทรงจำว่ามีส่วนใดที่เขารู้สึกแปลกไป เจินซื่อเฉิงตั้งใจฟังแต่ทว่ายังไม่ได้เบาะแสที่เป็นประโยชน์ต่อการสืบคดี ไม่นานก็ถึงคราวของเจียงจั้น เจียงจั้นยกมือขึ้นคารวะใต้เท้าผู้น้อยประจำการอยู่ที่บริเวณประตูตำหนักขณะที่ตำหนักมืดมิดยากแก่การมองเห็น ฉะนั้นสิ่งที่ผู้น้อยรับรู้อาจคลาดเคลื่อน จากคุณสมบัติของเจียงจั้นเขายังไม่สามารถเข้าไปประจำอยู่ในตำหนักทว่าวังไห่ทราบดีว่าจิงหมิงฮ่องเต้โปรดปรานคนหน้าตาดีโดยเฉพาะในโอกาสพิเศษเช่นนี้ การเห็นลูกแตงบิดเบี้ยวหรือเม็ดพุทราแตกไม่สมบูรณ์อาจทำให้ฮ่องเต้รู้สึกขัดหูขัดตา ดังนั้นเขาจึงจับเจียงจั้นสลับตำแหน่งกับองครักษ์อีกนายหนึ่ง ว่ามาเถอะไม่ถือเป็นความผิดเจินซื่อเฉิงกล่าวเสียงเรียบพลางคิดในใจตั้งเวทีรอเป็นชาติแล้วยังจะลีลาอยู่อีก สีหน้าของเจียงจั้นติดจะลังเลในขณะที่ตำหนักตกอยู่ในความมืด เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายผู้น้อยรู้สึกว่าสหายนายทหารที่อยู่ใกล้กันมิได้ยืนประจำอยู่กับที่ เจินซื่อเฉิงเอ่ยแทรกในเมื่อเจ้าบอกว่ามองไม่เห็นเหตุใดเจ้าถึงยืนยันว่าสหายนายทหารที่อยู่ใกล้กันหายตัวไปช่วงหนึ่ง เสียงหนึ่งเอ่ยแผ่วเบาว่ากันว่าเหล่านักรบสามารถรับรู้ลมหายใจของคนที่อยู่ใกล้ๆได้ไม่อยากจะเชื่อว่าองครักษ์จินอูจะฝีมือร้ายกาจเพียงนี้ เจียงอันเฉิงลูบคางเพียรคิดบุตรชายของเขามิน่าเก่งกาจปานนั้น เจียงจั้นแถลงไขอย่างไม่รอช้าเนื่องจากผู้น้อยเข้ามาประจำการในตำหนักเป็นครั้งแรกยังไม่มีประสบการณ์พอทั้งตำหนักมืดมิดจึงร้องเรียกชื่อสหายนายทหารที่อยู่ใกล้ๆทว่าไร้เสียงตอบรับผู้น้อยเลยคิดว่าเขาน่าจะไม่อยู่ที่นั่นแล้ว เพราะมิฉะนั้นคงขานรับไปแล้ว ทุกคน มีเหตุผลมากแม้ สหายนายทหารผู้นั้นคือใครกันเจินซื่อเฉิงถาม เจียงจั้นหันไปหาองครักษ์จินอู่ที่สวมเครื่องแบบของปีก่อน เจินซื่อเฉิงหันตามพลางถามเขาหรือ เจียงจั้นพยักหน้ารับ บอกมาสิว่าตอนนั้นเจ้าหายไปไหน องครักษ์นายนั้นเผยสีหน้าใสซื่อผู้น้อยยืนอยู่ที่เดิม มิได้เดินไปไหนขอรับ เจินซื่อเฉิงชี้นิ้วไปที่เจียงจั้นในเมื่อเจ้าบอกเช่นนี้แล้วตอนที่เขาเรียกเจ้าเหตุไฉนเจ้าถึงไม่ขานรับ องครักษ์จินอูกล่าวตอบด้วยท่าทีเคารพอย่างสุดซึ้งผู้น้อยเพียงแต่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดหากตกอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉินองครักษ์จินอูวิ่งพล่านไปมาจะรักษาความปลอดภัยของเหล่าพระองค์ท่านได้อย่างไร ผู้น้อยเกรงว่าคนร้ายอาจอาศัยจังหวะที่สถานการณ์ชุลมุนก่อเหตุร้าย ดังนั้นผู้น้อยจึงไม่กล้าแม้แต่จะวอกแวกเลยสักวินาทีเดียวอีกอย่างผู้น้อยไม่อาจบอกให้ผู้ใดทราบได้ว่าผู้น้อยยืนอยู่ในตำแหน่งใดจะได้สะดวกต่อการสังเกตสิ่งผิดปกติ เจินซื่อเฉิงดึงมุมปาก องครักษ์จินอู่นายนี้วาจาคมคายเสียเหลือเกิน เขาพิศมององครักษ์นายนั้นองครักษ์มองกลับมาที่เขาทั้งคู่สบตากันแวบหนึ่ง ชุดเมื่อปีก่อนและการคาดคะเนของสหายนายทหารอีกคน ยังไม่อาจเรียกว่าหลักฐาน ในขณะนั้นเจียงจั้นเอ่ยขึ้นที่แท้เจ้าไม่ขานรับเป็นเพราะสาเหตุนี้ องครักษ์นายนั้นพยักหน้าเจียงเอ้อเจ้ายังใหม่ไม่ทราบเรื่องนี้คงไม่แปลก เจียงจั้นเลิกคิ้วพลางบอกจริงอยู่ที่ข้ายังใหม่เพียงแต่เมื่อกี้ข้ายังพูดไม่จบ องครักษ์มองเจียงจั้นด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ ใต้เท้าเจินเนื่องจากไร้เสียงขานรับผู้น้อยจึงค่อยๆขยับตัวไปยังทิศที่สหายนายนี้ยืนอยู่ แต่หลังจากนั้นผู้น้อยสัมผัสได้ว่ามีวัตถุบางอย่างฉลับเข้าที่ขากางเกงและไม่นานตำหนักก็สว่างขึ้น เหตุการณ์ตอนนั้นมันเป็นอย่างไร หากเขายืนอยู่ที่เดิมจริงๆเขาจะยืนห่างออกไปเพียง2 ก้าว สิ่งที่ทำให้ผู้น้อยรู้สึกแปลกใจคือวัตถุที่ฉลับมาถูกขากางเกงเจียงจั้นชายตามองสหายผู้นั้นพร้อมคิ้วที่ขมวดเล็กน้อยมันเป็นก้อนกลมๆนุ่มๆใต้เท้าผู้น้อยขอไปตรวจสอบดูที่ประตูได้หรือไม่ขอรับ เจินซื่อเฉิงผงกศีรษะแล้วเจียงจั้นถึงจะเดินไป ทุกสายตาเคลื่อนตาม ในขณะนั้นประตูตำหนักถูกปิดเอาไว้ทั้งสองด้านมีม่านห้อยลงมาเป็นชั้นๆและมีองครักษ์เฝ้าอยู่ที่นั่นอีกจำนวนหนึ่งเพื่อป้องกันคนเข้าออก เจียงจั้นเดินไปแล้วกวาดสายตามองไปรอบๆเขาเอื้อมมือไปที่ม่านที่ทิ้งตัวลงถึงพื้น ลูบๆคลำๆชั่วครู่ชายหนุ่มยืดตัวขึ้นพร้อมวัตถุบางอย่างในมือ เมื่อทั้งหมดเห็นสิ่งของในมือเจียงจั้นแล้วสีหน้าทุกคนก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงมันคือชุดที่ถูกม้วนเป็นก้อนอย่างลวกๆมีสีน้ำเงินดำเป็นหลักและลายสีทองแซมบางจุด เจียงจั้นถือก้อนผ้านั้นเดินไปหาเจินซื่อเฉิง นี่คือเครื่องแบบของหน่วยองครักษ์จินอูใช่หรือไม่เจินซื่อเฉิงหันไปถามวังไห่ ในตอนนั้นวังไห่ไม่สนใจว่าผู้ร้ายจะเป็นหนึ่งในหน่วยองครักษ์จินอูหรือไม่เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการหาตัวฆาตกร เขาพยักหน้าโดยพลันนี่คือเครื่องแบบของหน่วยองครักษ์จินอู นี่ก็หมายความว่ามีคนใช้จังหวะที่ทั้งห้องตกอยู่ในความมืดนำชุดนี้ไปซ่อนเจินซื่อเฉิงแก้ม้วนผ้าตรวจตราอย่างถี่ถ้วนและพบว่ามีรอยเลือดเปื้อนอยู่เล็กน้อย เนื่องจากชุดเป็นสีน้ำเงินดำแม้มีรอยเลือดก็มิได้ดูสะดุดตาแต่เพราะเจินซื่อเฉิงสืบคดีฆาตกรรมมานับไม่ถ้วน ดังนั้นเขาจึงสังเกตเห็นได้ในทันที เจินซื่อเฉิงชูชุดนั้นขึ้นพลางกล่าวฆาตกรช่างรอบคอบยิ่งนัก แม้รู้ว่าการยืนในตำแหน่งด้านข้างจะสามารถหลบเลือดที่กระเซ็นมาจากร่างของอัญจวินอองได้ แต่ถึงกระนั้นก็กังวลว่าอาจมีเลือดบางส่วนกระเด็นมาถูกตัวเขาจึงสวมชุดที่เหมือนกันสองตัว ครั้นลงมือฆาตกรรมเสร็จแล้วก็ถอดชุดแรกและนำไปซ่อนเท่านี้การฆาตกรรมก็สมบูรณ์แบบ เจินซื่อเฉิงหันไปหาองครักษ์จินอู่นายนั้นพลางส่ายหน้าทว่าน่าเสียดาย เพราะโลกนี้ไม่มีคดีฆาตกรรมที่สมบูรณ์แบบหากลงมือแล้วย่อมทิ้งร่องรอยเอาไว้ ใบหน้าขององครักษ์ย่ำแย่เข้าขั้นเขาพุ่งปราดไปหาเจินซื่อเฉิงแต่จู่ๆเท้าของเขาก็ลอยขึ้นกลางอากาศและถูกลากตัวกลับไป เจียงจั้นนั่งคร่อมอยู่บนร่างขององครักษ์นายนั้นพร้อมต่อยเขาอย่างแรงอีกสองหนพลางกล่าวอย่างเดือดดาลฆ่าคนจนติดเป็นนิสัยแล้วหรือ ถึงได้กล้าลงมือกับใต้เท้าเจิน แม้ว่าความสามารถของเจียงจั้นไม่อาจสู้องครักษ์นายนั้นแต่อาศัยจังหวะชิงลงมือก่อนหมัดหนักเล่นเอาองครักษ์นายนั้นเบลอไปชั่วขณะ กลุ่มองครักษ์จินอู่เข้าล้อมวงเตรียมโจมตีคมดาบนับไม่ถ้วนตรึงแขนขังครักษ์นายนั้นเอาไว้ ช้าก่อนเจินซื่อเฉิงตะโกนสุดเสียงจนกลบเสียงร้องโอดครวญ กลุ่มองครักษ์หันไปมองวังไห่ผู้บังคับบัญชาส่วนวังไห่ก็หันไปมองจิงหมิงฮ่องเต้ จิงหมิงฮ่องเต้มองไปที่เจียงจั้นชั่วอึดใจก่อนจะกล่าว พาตัวไปสอบสวนเสียก่อน กว่าจะจับตัวได้ช่างยากเย็นจะฆ่าตายเสียเดี๋ยวนี้คงไม่เกิดประโยชน์อันใดจิงหมิงฮ่องเต้สัมผัสประสบการณ์นี้มาโดยตรง วังไห่เดินไปและสั่งให้นำตัวองครักษ์นายนั้นขึ้นมา พาตัวไปสอบที่ตำหนักหลังเจินไอ้ชิงผู้บังคับบัญชาวังไห่ผู้บัญชาการหันหราน ตามข้ามาส่วนคนอื่นๆให้อยู่ในตำหนักนี้ไปก่อนจิงหมิงฮ่องเต้กล่าวเสร็จแล้วก็เดินไปด้านหลัง คนที่ถูกเรียกชื่อเดินตามไปทิ้งให้คนที่เหลือยืนอ้าปากค้าง พวกเขาก็อยากรู้เหตุผลว่าทำไมอันจวินอ๋องถึงถูกฆ่าฝ่าบาทนี่ช่างใจร้ายจริงๆครั้นมาถึงตำหนักหลังจิงหมิงฮ่องเต้ก็ส่งสัญญาณให้วังไห่เริ่มไต่สวนได้ส่วนตัวเขาก็เข้าไปที่ห้องด้านใน เสียงการทรมานดังขึ้นเป็นระยะจิงหมิงฮ่องเต้หมวดคิ้วมุ่นรอคำตอบ ผ่านไปกว่า2ชั่วยามวังไห่เข้ามารายงานด้วยสีหน้าละอายใจฝ่าบาท นายคนนี้ปากแข็งยิ่งนัก เกรงว่าอาจต้องใช้เวลาอีกหน่อยพะยะค่ะ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 474 ข้อสันนิษฐานอันอุกอาจ ในตอนนั้นจิงหมิงฮ่องเต้คร้านจะไว้หน้าวังไห่เต็มทนจึงบอกให้หันหรานไปไต่สวนแทน ในแง่ของการสอบสวนและลงทัณฑ์ทรมานดูเหมือนว่าหันหรานผู้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการหน่วยองครักษ์จินหลินจะชำนิชำนาญมากกว่า ทว่าในตอนนั้นเจินซื่อเฉิงกล่าวแทรกฝ่าบาท กระหม่อมมีคำถามอยากจะถามองครักษ์นายนั้นพะยะค่ะ เมื่อเป็นเจินซื่อเฉิงจิงหมิงฮ่องเต้กลับมีท่าทีอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด เขาเพียงพยักศีรษะเป็นเชิงอนุญาต เจินซื่อเฉิงเดินออกไป ในขณะนั้นเนื้อตัวขององครักษ์นายนั้นมีรอยเลือดเปรอะเปื้อนไปทั่วร่างเขาลืมตาดูเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าผู้มาเยือนคือเจินซื่อเฉิงเขาจึงหลับตาลงอีกครั้ง เจินซื่อเฉิงหยุดยืนตรงหน้าเขาเงียบงันชั่วนิรันดร์ ความเงียบปกคลุมอยู่นานจนองครักษ์นายนั้นต้องลืมตาขึ้นมาดูเขาจ้องมองไปที่เจินซื่อเฉิงด้วยสายตางุนงง ครั้นเจินซื่อเฉิงเห็นว่าเป็นไปตามแผนจึงหัวเราะออกมา เสียงหัวเราะของเขาทำให้อีกฝ่ายงงงัน ข้าไขคดีมานับร้อยจึงได้ข้อสรุปอยู่ข้อหนึ่งเจินซื่อเฉิงเริ่มกล่าวคล้ายผู้อาวุโสกำลังให้โอวาท ชายผู้นั้นกระตุกเปลือกตาเล็กน้อยก่อนจะมองตรงมา เจินซื่อเฉิงลูบเคราให้เข้าที่การจะฆ่าคนมีสาเหตุอยู่ไม่กี่อย่างหากไม่ใช่เพื่อความมั่งคั่งเพื่ออำนาจเพื่อเรื่องชู้สาวก็เพื่อแก้แค้น เขาไล่กล่าวทีละเหตุผลพร้อมสังเกตปฏิกิริยาของคนตรงหน้าเห็นได้ชัดว่าขณะที่เขาเอ่ยถึงเรื่องชู้สาวหนังตาของชายผู้นั้นกระตุกวูบสองครั้ง ในขณะนั้นเจินซื่อเฉิงเริ่มจับทางได้ ในสายตาคนรอบข้างอาจคิดว่าการด่วนสรุปจากพฤติกรรมที่ผิดแปลกไปเพียงเล็กน้อยไม่น่าเชื่อถือ มีเพียงคนที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้มาอย่างยาวนานเท่านั้นที่สัมผัสเรื่องมหัศจรรย์นี้ได้ ในวินาทีนั้นคล้ายกับมีแสงสว่างวาบปรากฏขึ้นและจุดสำคัญของคดีนี้ก็ถูกเผยออกมา เจินซื่อเฉิงกล่าวต่อเมื่อครู่ข้าไปสืบข้อมูลส่วนตัวของเจ้ามา ได้ยินมาว่าเจ้าเป็นบุตรชายคนสุดท้องของชิ่งชุนปัว หลังจากที่บิดามารดาเสียชีวิตจวนของเจ้าก็กระจายกันไปคนละทิศคนละทาง โดยมากแล้วเจ้ามิได้ติดต่อผู้เป็นพี่ชายที่สืบทอดตำแหน่งต่อจากบิดาเท่าใดนัก นั่นก็หมายความว่า ตลอดช่วง1 ปีที่ผ่านมาเจ้าใช้เวลาส่วนใหญ่ทำงานอยู่ในวังหลวง ฉะนั้นข้าจึงยังสรุปไม่ได้ว่าเจ้าจะมีความแค้นใดกับอันจวินอ๋อง คนผู้นั้นหลับตานิ่งไร้ปฏิกิริยาตอบสนอง เจ้าไม่ได้เป็นพวกผีพนันหรือติดสุราเมรัยจนหัวราน้ำเวลาพักผ่อนก็มิได้มากมายถมเถ ดังนั้นก็ไม่น่าใช่เหตุผลเพราะเรื่องเงิน เจินซื่อเฉิงจดจ้องไปที่ชายตรงหน้าพร้อมกล่าวอย่างมั่นใจงั้นก็คงเป็นเพราะเรื่องชู้สาวสินะ ชายผู้นั้นลืมตาโดยพลันในตาฉายแววตื่นตระหนก ปฏิกิริยาของชายหนุ่มอยู่ในสายตาของเจินซื่อเฉิงทั้งสิ้นนั่นยิ่งทำให้เขามั่นใจยิ่งขึ้นเจินซื่อเฉิงลูบเคราส่งยิ้มแน่วแน่ ให้ข้าลองเดาสถานะของสตรีผู้นั้นสักหน่อย เมื่อเห็นว่าเจินซื่อเฉิงจะทำการไต่สวนจิงหมิงฮ่องเต้ก็รีบตามออกมาเขาที่ยืนแอบฟังอยู่หลังฉากได้ยินว่าสาเหตุของการฆาตกรรมเป็นเรื่องชู้สาวความอยากรู้อยากเห็นของฮ่องเต้ก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเขาเตรียมท่าเอาหูแนบเข้ากับฉาก พานไห่รีบดึงตัวฮ่องเต้เอาไว้พร้อมชี้ไปที่ฉากกั้น ถ้าฮ่องเต้เอาพระกันไปแนบฉากกั้นคงได้ล้มระเนระนาดเป็นแน่ จิงหมิงฮ่องเต้ขยับถอยหลังพร้อมเชิดคางขึ้นอย่างสงวนท่าที ด้านหลังฉากกั้นลมคำกล่าวของเจินซื่อเฉิงปลุกเร้าให้ใจขององครักษ์จินอู่ผู้นั้นสั่นระรัว รอยยิ้มมั่นอกมั่นใจของอีกฝ่ายทำให้เขาอดหวั่นใจไม่ได้ความรู้สึกประหม่าท่วมท้นเต็มประดา เจินซื่อเฉิงยินดีที่เห็นว่าองครักษ์นายนั้นตกอยู่ในสภาวะกดดัน เขากล่าวต่อเมื่อครู่ข้าบอกไปแล้วว่าตลอดช่วง1 ปีที่ผ่านมา เจ้าใช้เวลาส่วนใหญ่ทำงานอยู่ในวังหลวง ฉะนั้นบ้านจึงเป็นที่ที่เจ้าไปพักผ่อนเป็นครั้งคราวเท่านั้น เขาเดาว่าเป็นไปได้สูงว่าสตรีนางนั้นจะอยู่ในวังหลวง เช่นนั้นสตรีประเภทไหนกันที่เจ้าจะมีโอกาสคลุกคลีมากที่สุด นางกำนัน จิงหมิงฮ่องเต้ที่หลบอยู่หลังฉากเหยียดริมฝีปาก หากองครักษ์และนางกำนันลอบมีสัมพันธ์ทั้งคู่จะถูกประหารชีวิต แม้ในวังจะมีกฎว่านางกำนันที่มีอายุครบ 25 ปีบริบูรณ์สามารถออกจากวังหลวงได้แต่ในอีกแง่หนึ่งนอกจากไทเฮาองค์หญิงและสตรีเชื้อพระวงศ์สตรีที่เหลือทั้งหมดถือเป็นสมบัติของฮ่องเต้แต่เพียงผู้เดียว แม้จิงหมิงฮ่องเต้จะไม่ได้หลับนอนกับนางกำนันเป็นชีวิตจิตใจแต่ครั้นได้ยินเช่นนี้แล้วกลับรู้สึกไม่ชอบใจนัก หากทหารองครักษ์ยังกล้าคบหากับนางกำนันแล้วถ้าเป็นเหล่าสนมเล่า ความคิดนี้ผุดขึ้นในหัวพร้อมกับคำถามของเจินซื่อเฉิงหรือว่าเป็นนางสนม จิงหมิงฮ่องเต้ตัวเซจนเกือบชนเข้ากับฉากกั้น พานไห่ช่วยพยุงฮ่องเต้ไว้ได้ทันพร้อมยกแขนเสื้อขึ้นปาดเหงื่อ ไอ้คนนี้กล้าพูดทุกสิ่งที่คิดเลยจริงเชียว ทั้งหันหราและวังไห่ที่ยืนอยู่ข้างๆหลับตาลงคล้ายกับว่าตนมิได้อยู่ตรงนั้น องครักษ์จินอูหัวเราะเยาะใต้เท้ากล้าเดาสุ่มสี่สุ่มห้าเช่นนี้ไม่กลัวฝ่าบาทลงโทษเลยหรืออย่างไร เสียงหัวเราะเยาะของเจินซื่อเฉิงดังยิ่งกว่าข้อสันนิษฐานทั้งหมดเพื่อไขคดีฝ่าบาททรงปรีชาจะลงโทษข้าด้วยสาเหตุใด แต่หากเจ้าลอบสัมพันธ์กับผู้หญิงของฝ่าบาทจริงข้าว่ารีบสารภาพมาตอนนี้จะดีกว่าปิดบังเอาไว้ จิงหมิงฮ่องเต้ที่หลังฉากพยักหน้าเห็นพ้อง แม้คำพูดของเจินซื่อเฉิงจะแสลงหูไปบ้างแต่ถึงกระนั้นก็มีเหตุผลยิ่งนัก องครักษ์จินอู่เค้นเสียงไม่ยี่หระก่อนจะเบือนหน้าหนี เจินซื่อเฉิงหัวเราะแซงเป็นโมโหหมายจะซ่อนความกลัวดูไปแล้วข้าคงเดาไม่ผิด ช่างน่าขัน ผู้ตรวจการศาลาว่าการพระนครผู้ทรงสง่าใส่ร้ายป้ายสีองครักษ์ผู้ต่ำต้อยอย่างข้า แล้วข้าไม่มีสิทธิ์ที่จะโมโหงั้นหรือ แน่ว่าเจ้าจะพานโมโหเป็นฟืนเป็นไฟก็ย่อมได้เจินซื่อเฉิงกล่าวเสียงเรียบ องครักษ์เงียบปากโดยพลัน ยิ่งพูดดูเหมือนจะยิ่งแย่ เจินซื่อเฉิงเอามือไพล่หลังและเดินออกห่างจากองครักษ์นายนั้นพร้อมกล่าววาจาคมคายเหยื่อในวันนี้คืออันจวินอองซึ่งก่อนหน้านี้ข้าได้สืบสวนคดีที่มีความเกี่ยวข้องกับเขา ดังนั้นข้าจึงบังเอิญรู้ว่าหมู่นี้เขามีเรื่องผิดใจกับผู้ใด ใบหน้าของจิงหมิงฮ่องเต้งเคร่มขึ้นทันใดส่วนใบหน้าขององครักษ์จินอูนายนั้นก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย เจินซื่อเฉิงไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกนั้นเขาว่าต่อเมื่อปีก่อน ในตอนที่ข้าเพิ่งเข้าเมืองหลวงมารับตำแหน่งใหม่ๆคดีแรกที่ข้าทำคือการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของหยางกัวจิ้วสุดท้ายพอน้ำลดตอผุดปรากฏว่าผู้ที่ลงมือฆ่าคือคนรับใช้ของอันจวินอ๋องด้วยสาเหตุที่ว่าหยางกัวจิ้ว หมายตานางลมคนเดียวกันกับอันจวินอ๋อง จากคำบอกเล่าของเจินซื่อเฉิงทำให้ทุกคนในที่นั้นหวนนึกถึงคดีโด่งดังเมื่อปีก่อน เมื่อปีก่อนมีคดีโด่งดังตั้งมากมายนอกจากคดีของหยางกัวจิ้วแล้วยังมีคดีของฉางซิงโหวซื่อจื่อที่ฆาตกรรมหญิงสาวบริสุทธิ์นับสิบราย แม้ว่าคดีจะถูกไขกระจ่างแจ้ง แต่เนื่องจากผู้ที่ลงมือคือคนรับใช้ของอันจวินอ๋อง ฉะนั้นอันจวินอ๋องจึงมิได้ต้องโทษสถานหนักเพียงแต่ถูกปรับเล็กๆน้อยๆเท่านั้น เรื่องนั้นทำให้หยางเฟยไม่พอพระทัยอย่างยิ่งยวด ในตอนนั้นใครต่างก็ทราบดีว่าคนรับใช้เป็นแพะรับบาปแทนอันจวินอ๋องเพราะบุคคลที่ต้องการกำจัดหยางกัวจิ้วแท้จริงคืออันจวินอ๋อง อันจวินอ๋องเป็นลูกพี่ลูกน้องของจิงหมิงฮ่องเต้แม้ฮ่องเต้จะไม่พอใจการกระทำอุกอาจของเขาแต่เพราะพิจารณาผลที่ตามมาอย่างถี่ถ้วนแล้วจึงตัดสินใจไม่ลงโทษ ด้วยเหตุนี้ หยางเฟยถึงได้โกรธเคืองจิงหมิงฮ่องเต้ตลอดครึ่งปีที่ผ่านมา เจินซื่อเฉิงจ้องมองไปที่องครักษ์จินอู่นายนั้นพลางเอ่ยช้าๆชัดๆคนที่ยุให้เจ้าสังหารอันจวินอ๋องก็คือหยางเฟย ครั้นประโยคนั้นหลุดออกมาฉากกั้นก็ล้มตึงเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ฝ่าบาท จิงหมิงฮ่องเต้ไม่สนใจเสียงเรียกรอบข้างเขาสาวเท้าก้าวเข้าไปหาเจินซื่อเฉิงพร้อมถามด้วยน้ำเสียงจริงจังอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเจินอ้ายชิงที่เจ้าพูดเป็นความจริงงั้นหรือ เจินซื่อเฉิงยกมือขึ้นคารวะฮ่องเต้พร้อมกล่าวด้วยน้ำเสียงราบเรียบเป็นปกตินี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานอันอุกอาจของกระหม่อมเท่านั้น ความจริงเป็นเช่นไรฝ่าบาทไม่ลองถามจากหยางเฟยดูหลับพะยะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ